างชาติเป็นพยานเนี่ยเขาได้ถ่ายภาพ2ผู้ต้องสงสัยสรุปว่าเป็นคนไทยนะคะที่เหมือนกับเป็น แก๊งมาเฟียอยู่ในบาร์เบียร์แห่งหนึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวความคืบหน้าเดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะส่วนอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่เป็นพาดหัวรองลงมานะคะจะอยู่ทางด้านมุมบนสุดเตือนนักวิชาการอย่าล้ำเส้นนะคะก็คือกรณีที่เหล่านักวิชาการเนี่ยได้มีการจัดเสวนาการแต่ก็หลายๆงานค่ะได้มีการถูกระงับแล้วก็ได้ถูกยกเลิกไปไม่ว่าจะเป็นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือว่าที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะจนนำมาซึ่งการออกมาทำจดหมายเปิดผนึกนะคะของทางเหล่านักวิชาการ 60 คนนะคะรวมไปถึง 16 มหาวิทยาลัยด้วยกันส่วนทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าบิ๊กป้อมก็ออกโรงมาปรามนะคะบอกว่าการจัดเสวนานั้นต้องขอทางคสช.ก่อนค่ะก็ลั่นเลยค่ะว่าคสช.เนี่ยเดินมาถูกทางแล้วรัฐบาลต้องเดินตามนะคะแล้วก็คงจะมีการประชุมต่อไปอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจของทางไทยรัฐในเช้าวันนี้นะคะเป็นเรื่องของการรวบแก๊งโจรรัสเซียแก๊ง skimmer มาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมจริงๆเรื่องของแก๊ง skimmer เนี่ยทางธนาคารแต่ละธนาคารเขาได้มีการติดตั้งเครื่องที่จะป้องกันการโจรกรรมข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเวลาเรากดบัตร ATM แล้วเขาก็จะคัดลอกรหัสต่างๆแล้วก็นำเงินเราออกไปจากบัญชีเนี่ยมีการติดตั้งป้องกันเอาไว้แล้วแต่ว่าครั้งนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะเครื่องที่ทางเจ้าหน้าที่พนักงานธนาคารเนี่ยนะคะติดตั้งป้องกันเอาไว้เนี่ยแก๊งโจรเหล่านี้เนี่ยค่ะเขาก็เอามาเสียบซ้ำอีกทีนึงนะคะ โดย เคสล่าสุดนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ของตู้กสิกรนะคะอยู่ตรงปากซอยรามคำแหง 58/3 นะคะซึ่งชุดสืบสวนของสน.หัวหมากค่ะก็จับทันควันนะคะเป็นแก๊ง skimmer ชาวรัสเซียเห็นว่าช่วงประมาณบ่ายๆเนี่ยไปติดตั้งเครื่องนี้เอาไว้นะคะแล้วก็มีคนเนี่ยเขาสังเกตค่ะว่าเอ๊ะทำไมมันมีลักษณะแปลกๆอยู่ตรงที่จะเสียบก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เห็นว่ากว่าที่จะสามารถจับได้เนี่ยนะคะมีคนไปกดตู้ ATM ตู้นี้เนี่ยเป็นร้อยกว่าคนได้แต่ว่าเจ้าชาวรัสเซียคนนี้เนี่ยยังไม่ได้มาดึงข้อมูลไปนะคะก็เลยยังไม่เกิดผลเสียหายอะไรเกิดขึ้นนี่ก็เป็นภาพรวมนะคะที่น่าสนใจของไทยรัฐในเช้าวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูฉบับถัดไปเลยนะคะเป็นของ Daily News ค่ะ Daily News เนี่ยพาดค่าตัวใหญ่มากนะคะก็เป็นประเด็นเรื่องของนักวิชาการที่จัดงานเสวนานั่นเองโดยใช้พาดหัวว่าหึ่มนักวิชาการอย่าล้ำเส้นนะคะบิ๊กป้อมชี้ทำตามกฎหมายแล้วก็มีประเด็นในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวด้วยนะคะที่ทางปปช.ได้มีการประชุมร่วมกันกับทางอัยการสูงสุดแต่ปรากฏว่าทางอัยการสูงสุดบอกค่ะว่าเอ๊ะ เจ้าหน้าที่อัยการสูงสุดหลายท่านก็มีเวลาว่างไม่ตรงกันแล้วก็ดูเหมือนจะกระชั้นชิดเกินไปนะคะจึงได้เลื่อนในการที่จะหารือคดีโครงการรับจำนำข้าวไปก่อนนะคะขอยืดไปเป็นวันที่10ตุลาคมค่ะแล้วก็ประเด็นที่พาดหัวตัวใหญ่เลยนะคะก็เป็นเรื่องของพยานฝรั่งโผล่ค่ะออกมายืนยันนะคะว่าเจ้าของบาร์ลวนลามแหม่มผู้ดีค่ะโดยเพื่อนเนี่ยได้เข้าไปช่วยก่อนที่จะเป็นศพก็คือนายเดวิดนั่นเองเจอเลือดที่เด็กเรือสปีดโบ๊ทด้วยนะคะโดยตอนนี้ก็ล็อก3เด็กเรือสปีดโบ๊ทต้องสงสัยที่น่าจะเอี่ยวกับคดีฆ่าโหดของ2นักท่องเที่ยวเมืองผู้ดีตอนนี้ก็เค้นสอบกันอย่างหนักค่ะแต่ว่า3ผู้ต้องสงสัยคนนี้ก็ออกมาปัดนะคะบอกว่าไม่รู้เรื่องพร้อมที่จะส่งหลักฐานในการสแกนนิ้วทำงานยืนยันเบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็กันเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าไม่เชื่อที่บอกว่าไม่รู้เรื่องก็เดี๋ยวจะไปตรวจพบในเรื่องของกางเกงที่พบว่ามีคราบเปื้อนเลือดด้วยนะคะแล้วก็มีประเด็นเรื่องของรวบรัสเซียติดตั้ง skimming เช่นเดียวกันนะคะโดยดูด ATM ของธนาคารกสิกรไทยตำรวจหัวหมากก็รวบแล้วหนุ่มรัสเซียตัวแสบค่ะลอบติดตั้งเครื่อง skimming แล้วก็มีกล้องรูเข็มด้วยนะคะอยู่ที่ตู้ ATM แบงก์ของกสิกรนั่นเองอีกหนึ่งข่าวดีค่ะคุณผู้ชมอยู่ทางด้านบนเลยนะคะ จอมพลังปุ๊กลุกค่ะทองแดงเหรียญแรกของไทยนะคะได้มาเป็นที่เรียบร้อยโดยทางรัติการกุลน้อยหรือว่าน้องปุ๊กลุกค่ะนักยกน้ำหนักสาวทีมชาติไทยจากจังหวัดสุรินทร์นะคะก็โชว์พลังเรียกว่ายกลูกเหล็กทำน้ำหนักรวมได้ 222 กิโลกรัมค่ะคว้าเหรียญทองแดงเหรียญแรกให้กับกองทัพนักกีฬาไทยได้เป็นผลสำเร็จนะคะจากการแข่งขันยกน้ำหนักรุ่น 56 กิโลกรัมหญิงในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 17 ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะอันนี้เป็นกีฬาเอเชียนเกมแต่ดูเหมือนจะมีสิ่งลี้ลับเกิดขึ้นด้วยเดี๋ยวให้คุณนิชนันมาขยายความนะเห็นว่า เป็นวิญญาณของคุณ X นะในนี้เขาใช้พาดหัวว่าเป็นผี X โผล่ลุ้นแม่นปืนนะคะอาจจะสัมผัสวิญญาณได้อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันแล้วกันนะคะนี่เป็นภาพรวมที่น่าสนใจของ Daily News ในเช้าวันนี้นะคะมาที่ฉบับถัดไปค่ะเป็นของข่าวสดค่ะข่าวสดก็ยังคงเป็นประเด็นพาดหัวคล้ายๆกับไทยรัฐแล้วก็ของทาง Daily News นะคะนั่นก็คือประเด็นของนักวิชาการแต่อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ การคลุมปี๊บนะคะเรียกว่าเป็นพลังปี๊บแต่พลังปี๊บนี้เนี่ยมาจากทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเองค่ะคลุมปี๊บบี้อธิการลามมทนั่นคือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจี้เลิกควบเก้าอี้สนช. อาจารย์รุมจวกนะคะอันนี้เป็นประเด็นเรื่องของกรณีงานเสวนาคุกคามเสรีภาพวิชาการบิ๊กป้อมลั่นเสวนาต้องขออนุญาตคสช.
แล้วก็มีประเด็นเรื่องของกรณีนายสมชัยศรีสุทธิยากรที่มีกกต.3 ท่านนะคะไปดูงานเกี่ยวกับเรื่องของการลงประชามติที่ประเทศสกอตแลนด์ก็มีพาดหัวติ่งมาด้วยหน่อยหนึ่งสมชัยโต้วุ่นดูงานเที่ยวสกอตแลนด์นะคะเดี๋ยวมาติดตามในรายละเอียดกันอ้อแล้วก็มีอันนี้เป็นพาดหัวนะคะที่น่าสนใจของทางข่าวสดในเช้าวันนี้ Daily News เนี่ยเป็นเรื่องของกีฬายกน้ำหนักนะคะที่ได้เหรียญทองแดงเหรียญแรกไปอันนี้บอลไทยค่ะยิงถล่มอินโดนีเซียไปครึ่งโหลค่ะคุณผู้ชมโอ้โหยิงกันกระหน่ำ summer sale กันเลยทีเดียวนะคะภาพจะอยู่ทางนี่เลยด้านบนนะคะก็เป็น เจอกับอินโดนีเซียนะคะเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดแล้วกันนะคะว่าอย่างไรเห็นว่าตอนนี้ผงาดแชมป์กลุ่มเข้ารอบเดี๋ยวจะไปเจอจีนด้วยนะคะตอนนี้ประเดิมไปแล้ว2ทองแดงด้วยกันเดี๋ยวจะลุ้นน้องแต้วอีกนะคะชิงยกเหล็กนักกีฬาไทยก็ทำเหรียญที่อินชอนเกมได้แล้วประเดิม2เหรียญทองจากน้องปุ๊กลุกรัติการกุลน้อยนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นภาพรวมที่น่าสนใจของทางข่าวสดในเช้าวันนี้ค่ะมาที่ฉบับสุดท้ายนะคะมติชนค่ะมติชนก็ยังคงมีประเด็นเรื่องของกรณีการเสวนานะคะที่ถูกมองว่าเป็นการล้ำเส้นการทำงานของคสช.บิ๊กป้อมลั่นอย่าล้ำเส้นค่ะอาจารย์คุมปี๊บจี้อธิการมท.ป้องเสรีภาพโดยบอกว่าวิชาการเนี่ยต้องมีในมหาวิทยาลัยส่วนทางมช.หรือว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เล็งตั้งเวทีเสวนาปี๊บนะคะชงโผย้ายข้าราชการเข้าครม.ด้วยแล้วก็มีประเด็นเรื่องของคุณอัชการลุ้นนั่งปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม มีด้านบนนะคะเป็นเรื่องของการจัดเวิร์กช็อปบกน้ำอากาศเลยบิ๊กจินสั่งลุยนะคะเชื่อมข่ายขนส่งทั่วประเทศคุมค่าบริการทั้งระบบนะคะแล้วก็เรื่องของยางพาราที่ก่อนหน้านี้ยังยึกยักยึกยักเอ๊ะจะมาจะไม่มาจะมาจะไม่มาทางมติชนในเช้าวันนี้นะคะบอกว่ายางยันมติชุมนุม8 ตุลาคมนะคะเรียกว่าเรื่องของราคาสินค้าเกษตรที่มีราคาตกต่ำลงเนี่ยก็ยังคงเป็นประเด็นที่ทางคสช.จะ คลายความกังวลไปไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่รู้จะออกมาเมื่อไหร่แล้วก็มีประเด็นเรื่องของฟุตบอลด้วยนะคะที่ครึ่งโหลทางคุณเกริกฤทธิ์นะคะซึ่งเป็นปีกทีมชาติไทยก็ กระโดดนะคะเรียกว่าแย่งบอลผ่านมือผู้รักษาประตูอินโดนีเซียไปเข้าตุงตะข่ายอันนี้เนี่ยเป็นช็อตประตูที่4นะคะให้ไทยเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ 6-0 ด้วยกันค่ะในการแข่งขันฟุตบอลชายรอบแรกกลุ่ม E นัดสุดท้ายนะคะโดยเอเชียนเกมครั้งที่ 17 ที่อินชอนฟุตบอลนั่นเองนะคะก็เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเดี๋ยวจะไปพบกับจีนนะคะในวัน ที่ 22 ที่ผ่านมานั่นเองค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมนะคะของทางข่าวสดอันนี้มติชน <laughs> มติชนในเช้าวันนี้ค่ะ
ค่ะ ทีมนักกีฬาไทยนี่ฟอร์มดีกันจริงๆนะคะโดยเฉพาะฟุตบอลเมื่อวานนี้บอลหญิงนี่ถล่มไป
ค่ะ 10-0 ค่ะ
10-0 เมื่อวานวันก่อนสิวันก่อนแล้วก็มาเมื่อวานนี้บอลชายก็6นะ
วันก่อน หรอ
6 แต้มอู้นี่ครึ่งโหล
ไม่ธรรมดานะคะ
ก็เชียร์นะคะ
แล้วก็ได้2ทองแดงนะคะ2เหรียญทองแดงไม่2เหรียญทองนะคะ2เหรียญทองแดงมาประเดิมเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันนี้
ใช่ ยินดีด้วยแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทัพกีฬาไทยที่ไปแข่งอยู่ที่อินชอนเกมนะคะ
ค่ะ
ที่เกาหลีนั่นเองนะคะ
ส่งกำลังใจไปนะคะก็ขอให้กอบโกยเหรียญทองมาสู่เมืองไทยเยอะๆละกันนะคะคนไทยก็เป็นกำลังใจเชียร์อยู่ที่ประเทศของเรานี่แหละ
อย่างน้อยๆน่าจะได้มีเรื่องที่น่ายินดีในภาวะแบบนี้กันบ้างนะคะจะได้ยิ้มกันบ้างมาดูกันที่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่วันนี้เราจะเริ่มกันที่ปรากฏการณ์ปี๊บนะคะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยอาจารย์วิโรจน์อาลีค่ะที่ได้มีการคุมปี๊บแล้วก็ถ่ายรูปลงใน Facebook ส่วนตัวนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะได้มีการไปสัมภาษณ์นะคะถึงกรณีการโพสต์ Facebook ในการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถึงเสรีภาพทางวิชาการด้วยการใช้ปี๊บคลุมศีรษะพร้อมกับบรรยายใต้ภาพใน Facebook ของอาจารย์วิโรจน์ด้วยนะคะว่ามีความสุขที่ได้อยู่ในพื้นที่สี่เหลี่ยมแคบๆตามที่ได้ถูกตีกรอบไว้กับกรณีเหตุเจ้าหน้าที่รัฐเข้าหยุดการจัดงานเสวนาวิชาการภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมาว่ารอคำอธิบายอยากทราบจุดยืนของผู้บริหารโดยเฉพาะนายสมคิดเชื้อคงอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติว่ามีจุดยืนอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่เรียกว่าเสรีภาพทางวิชาการโดยอาจารย์วิโรจน์ได้เขียนนะคะว่าท่านอาจารย์สมคิดเนี่ยตอบว่าท่านถูกต่อว่าจากทั้งสองฝ่ายผมจึงโพสต์ Facebook ว่าใครมีปี๊บช่วยหาให้ผมหน่อยและมีลูกศิษย์หามาให้จริงๆแล้วผมก็เอามาสวมแล้วก็ถ่ายภาพส่วนหนึ่งเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจกับมหาวิทยาลัย ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็สถานการณ์เนี่ยรู้สึกว่า พื้นที่ของมหาวิทยาลัยควรจะเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้รู้จักการใช้เหตุใช้ผลไม่เฉพาะเรื่องของการเมืองใน